สวัสดีครับ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สองทุ่มสามนาทีนะฮะ มีเวลาไม่ถึง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะฮะ ตลาดอเมริกาจะเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ อ่า ไปที่ Google Sheet นะครับ มือถือไปที่ Streaming นะฮะ ก็ดูมูลค่าไม่ได้นะ เพราะหลังหกโมงครึ่งมันจะเป็นในมูลค่าของ DR นะฮะ อันนี้ลบไป สิบห้า นะครับ เหลือปิดที่ หนึ่งหนึ่งหกสาม จุดนะครับ แล้วก็โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับ Watch List นะฮะ แน่นอนแดงเถือกนะครับ เอส ซี บี ก็แดงเหมือนกับช่วงประมาณบ่ายสามอ่ะ รายใหญ่ทิ้งอ่ะ ตอนแรกเหมือนก็จะพอได้อยู่แล้วนะฮะ นะครับก็ธนาคารก็ลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ก็ว่ากันไปนะฮะ คราวนี้ผมไปรับ บี วาย ดี มานะฮะ DR แล้วก็ Xiaomi ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ Google นะฮะ Google เออ ทำไม Google ลบแล้วเนี่ย โอ้ ไม่รู้อะไรแล้ว อ่ะ โอเค ผมไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปที่ portfolio เลยแล้วกันนะฮะ วันนี้ขาดทุนครับ แต่ขาดทุนแบบ unrealized นะฮะ เพราะว่ายังไม่ขายแต่ก็ถามว่าเยอะไหมอ่า ดูกันครับ ดูนะฮะ เปิดเลยนะครับ ที่ เอส ซี บี นะฮะ ต้นทุน หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้าสอง นะฮะ ไปปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียดายตรงที่ว่ามันมันไปปิดต่ำสุดของวันน่ะ มันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ก็น่าจะได้ แสดงว่ารายใหญ่ออกนะ อ่า ถามว่าผมไม่นั่นไหม ก็ไม่ได้กังวลอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่ามีปันผลรองรับนะฮะ นะครับก็ขาดทุนไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงินประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะ อันนี้ไปล็อกกำไรช่วงแรกๆของการเปิดตลาดนะ ได้มานิดนึงแล้วไม่มาที่ราคานี้อีกเลยนะฮะ ส่วน ที ที บี ครับ อันนี้ เอส ซี บี นะฮะ ที ที บี ก็ขาดทุนแบบ unrealized นะฮะ ศูนย์จุดสี่สอง สังเกตใกล้เคียงกันนะ ข้างบน สี่สิบสาม แต่อันนี้ทุนน้อยกว่านะ น้อยกว่าสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ ลบไป สามพัน นะฮะ นะครับ ส่วนในอันที่ขายไปจริงๆมันล็อกกำไรนะ แต่พอดีมันเขียนมันคิดต้นทุนแบบ ไฟโฟ ก็แล้วแต่เขานะฮะ สรุปรวมนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้นะครับ ก็คือล็อกกำไรไป แปดร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ขาดทุนแบบ unrealized ไป หมื่น ฮะ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าสิวๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ อ่า ไปดู deal summary แล้วกันนะฮะ ไปเร็วๆนะครับ ไปขายได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับ สองพัน นะฮะตั้งไว้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็รับมาดูที่เดสก์ท็อปนะฮะโอ้โหที่บอกเป็นสามเหลี่ยมร่วงมาเลยฮะรับมาปุ๊บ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 เลยนะฮะก็แต่ก็ดีเห็นไหมได้ต้นทุน หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามเก้า ต้นทุนเฉลี่ยนะฮะ นะครับถือว่าดีเลยแหละนะฮะไม่งั้นก็จะไปได้ต้นทุนแบบสูงกว่านี้นะฮะมันปิดมันปิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะอ่า ก็แค่อีกไม่ถึงหนึ่งช่องด้วยซ้ำไปนะฮะถ้าไม่รวมต้นทุนเดิมนะฮะที่มีค้าง โอเคต่อไปนะครับต่อไปเป็น ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็ไปขายนะฮะ หนึ่งจุด ผมไม่แน่ใจว่ามันมาถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ อ่า หนึ่งจุดเก้าสี่ นั่นแหละฮะแล้วก็ หนึ่งจุดเก้าสาม มั้งมันก็เลยเฉลี่ยเป็นประมาณนี้นะฮะเซลล์ ไปรับแบบสามเหลี่ยมมาเหมือนกันนะฮะ ครั้งนี้ก็จะเห็นว่าไปรับคืนมาจะเยอะกว่าที่ขายไปนะฮะ หนึ่งจุดเก้าสาม จริงๆมันน้อยกว่าอันนี้นะเพราะว่า มันปัดเศษเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับโอเคตามนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูออเดอร์นิดนึงนะครับ ออเดอร์ก็เนี่ยฮะเยอะมากแล้วตั้งขายตั้งซื้อนะฮะ ถามว่าอะไรไหมก็ไม่มีอะไรนะฮะหมายถึงว่าไม่ได้กังวลอะไรมากนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู อีกอันหนึ่งฮะ ผมขอ log out นะครับ โอเคนะฮะผมไปใช้หยวนต้านะครับ อ่าผมไปใช้หยวนต้าแล้วให้ดู portfolio นี่ฮะ portfolio เต็มเต็มนะฮะ แล้วก็นี่ฮะกำไรนะครับ ดูฮะส่วนอันนี้ไว้ต้นทุน หนึ่งแสนนะผมทยอยโอนเข้ามารวมแล้วเป็น หนึ่งแสน ผมก็จะล็อกตรงนี้แหละไว้เล่นอ่า ดี อาร์ นะฮะแทนเล่นกองทุนนะที่ผมเปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะก็มี Xiaomi ศูนย์หนึ่งนะฮะมี Google ศูนย์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ บี วาย ดี นะครับที่เป็นของกรุงไทยแปดสิบแล้วก็ บี วาย ดี ที่เป็นของบัวหลวงศูนย์หนึ่งนะฮะอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยทำให้ เอ่อทำให้ติดลบนะครับเข้าช่วงบ่ายๆมันมันขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงก็ได้นะครับ บี วาย ดี นะฮะ อันนี้ฮะมันเนี่ยพอตั้งแต่เที่ยงเสร็จมันมัน rebound ขึ้นมาแล้วจากเดิมมันเป็นลบ สี่เปอร์เซ็นต์ สามหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะผมจำไม่ได้ละ แล้วสุดท้ายก็เหลือลบ หนึ่งจุดหกห้า ผมไม่ชอบที่มีเศษที่บอกว่าอันเนี้ยเพราะว่าผมไปขายไอ้เจ้า บี วาย ดี คอม นะฮะเพราะว่าผมจะเอามาซื้ออันนี้นะฮะ ผมไม่ชอบไอ้คอมแปดสิบของกรุงไทยที่อย่างที่บอกฮะมันมันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะนะครับ นี่ฮะผมมาเทียบกันนะครับไอของบัวหลวง ศูนย์หนึ่ง นะ ลบ หนึ่งจุดสี่เก้า หุ้นจริงลบ หนึ่งจุดหกห้า แล้วของกรุงไทยดูสิฮะลบ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันใช่ซะที่ไหนล่ะนะฮะคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือคนอื่นเขาทำได้เปรียบเทียบให้เห็นแบบตรงๆกันเลยนะฮะ อ่าอันอื่นเขาทำได้แล้วทำไมคุณทำไม่ได้เนี่ยไม่สอดคล้องเนี่ยนะฮะ โอเคเนี่ยแหละฮะนั่นละผมก็เลย ขาย เดี๋ยวให้ดูออเดอร์ มันจะมีแค่ออเดอร์เดียวแหละที่ผมขายไอ้เจ้าอันนี้นี่ฮะ ปึ๊บแล้วผมมาเข้าอันนี้นะฮะ ความศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ตั้งขาย Google ไว้ก่อนที่เคยขายได้ครั้งก่อน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ เอ่อ อ่ะ โอเคนะฮะก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งก็คือมีกำไรแล้วนะครับ หนึ่งแสน ก็คือพูดง่ายถ้า Market Value ตรงนี้ฮะดูง่ายๆตรงนี้นะสองเจ็ดสองห้านะครับก็หมายความว่ามีกำไรบวก สองเจ็ด สองห้า นะฮะอ่า ตามนี้นะครับโอเค ก็หมดไปแล้วสำหรับสตรีมมิ่งนะฮะย้อนกลับไปนะครับอันนี้ก็จะไปเร็วเลยแล้วกันนะฮะเป็นตามนี้นะครับ สตรีมมิ่งที่เล่นหุ้นธนาคาร สองตัวเป็นหลักนะผมจะแยกจากกันไอ้นี่ ที ที บี นะฮะนะครับซิวๆนะครับซิวๆนะฮะ เหลือไว้ห้าร้อยแค่นั้นเองนะฮะ โอเคมาที่กองทุนฮะอันนี้กองทุน ไอ้สีแดงๆบอกก่อนที่ผมขายนะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนอันนี้รอ เอ็น เอ วี นะฮะสองอันนี้ต้องรอตอนเที่ยงพรุ่งนี้นะเพราะเป็นของอเมริกานะฮะ แล้วก็อันนี้เรียบร้อยแล้วยังไม่ขายนะครับเอาไปดูดามกัน ผมอยากให้ดูตรงนี้ฮะ อัตราแลกเปลี่ยนก่อนมันกลับมาอ่อนนะ อันนี้สามสองจุด สามสองจุดหกเจ็ดก่อนหน้านี้มัน สามสองจุดเจ็ด กว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ ถามว่ามันกลับมาอ่อนก็ดีนะฮะมันจะได้ผมก็จะได้ ขาดทุนน้อยลงนะไม่ใช่อะไรนะครับ อ่ะแล้วต่อไปฮะต่อไปไปที่สินทรัพย์นะครับ แน่นอนผมขายกองทุนอย่างที่บอกนะครับอันนี้นะฮะ เค เค พี นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะฮะที่บอกเปลี่ยนกลยุทธ์ผมมาเล่น ดี อาร์ แล้วนะฮะอันนี้กองทุนวันละครั้งแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะฮะต้องดูเดาสถานการณ์ตอนบ่ายสามถึงบ่ายสามครึ่งนะคัตออฟบ่ายสามครึ่งนะไม่รู้ว่า เปิดตอนสองทุ่มมันเนี่ยที่จะเปิดเนี่ยเวลาสองทุ่มครึ่งเนี่ยมันจะบวกหรือลบอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ เอ่อไปดูที่รายการละกัน ไปดูที่กองทุนรวม โอเคนี่นะครับที่จะเห็นนี่ฮะขายหมดเลยนะฮะขายหมดเลยแล้วก็ เอส ซี บี Go นี่ฮะก็ขายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อี เอส Go ต้องรอพรุ่งนี้นะอันนี้ แล้วก็ เมกะเทน ก็ต้องรอพรุ่งนี้นะฮะ อ่า นี่ฮะตามนี้นะครับอ่าปิดไปแล้วก็ อันนี้ฮะหุ้นสหรัฐ ผมมี คิว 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 เอ็ม นะฮะอ่าผมก็คือ ไล่มาเลยนะทางฝั่งที่เป็นอันนี้นะฮะนี่ฮะมันขาดทุนลบ สองพันเก้าร้อย เนี่ย เจ็บใจตรงที่เราไม่รู้ไงว่าเวลาระหว่างวันที่มันเทรดเนี่ย เราออกคำสั่ง ซื้อขายไปแล้วไงแล้วมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้เลยก็เลยกลับมาเล่น ดี อาร์ ดีกว่าแล้ว ดี อาร์ ก่อนหน้านี้ผมไม่เชื่อใจเพราะว่าลงท้ายด้วยแปดสิบอย่างที่บอก วอลลุ่มน้อยแล้วก็ไม่สอดคล้องพอของบัวหลวงมานี่ผม กลับมาเชื่อใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคนะครับ มาที่นี่ฮะนี่ฮะอย่างที่บอกนะ คิว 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 เอ็ม นะเป็นดอลลาร์นะครับ ก็ขายไปก่อนสิบสี่หุ้นนะฮะอันนี้มีสิบเก้าหุ้นเดี๋ยวรอว่า ถ้ามันขึ้นไปอีกก็ขายที่เหลือแต่ถ้ามันพอที่จะลงมาผมก็รีบขายนะฮะ ใส่ซะ สองหนึ่งสองจุดเจ็ดแปด นะเขียน สองหนึ่งสองจุดเจ็ดแปด ราคา Pre-Market ราคาเปิดนะ ก็เนี่ยฮะ ไม่ได้หวังว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆต้องการออกแล้วก็ รีบแลกคืนเป็นเงินบาทไทยนะฮะ ไม่อยากเสีย ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะ Control Z นะฮะคราวนี้ผมให้ไปดูเมื่อกี้นี้ให้ดูนะฮะ คิว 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 เอ็ม นี่ครับ เอ่อ Pre-Market สองหนึ่งสองจุดเก้า อ่าโอเคใกล้เคียงกันแหละนะฮะมันขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ เนี่ยตามนี้นะฮะเพราะว่ามันมีข่าวที่ทรัมป์บอกว่าคุยกับประธาน อี ยู ได้โอเคแล้วเนี่ยทรัมป์เหมือนกับปั่นหุ้นเลยนะออกข่าวมาก่อนจะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีนำเข้าแล้วอีกวันสองวันก็บอกว่าข่าวโอเคและใครใครความกังวล วันศุกร์ก็ลงไปสิครับหุ้นเทคหุ้นอะไรทองก็ขึ้นนะฮะ พอคลายความกังวลเสร็จหุ้นเทคก็กลับมาบวก pre-market ก็บวกนะฮะส่วนทองก็ลงนะเห็นไหมเออมันก็เป็นอย่างนี้เนาะอ่าแล้วก็ ดอลลาร์ก็กลับมาแข็งนะฮะบวกนี่ก็คือแข็งแล้วก็เงินบาทก็กลับมาอ่อนอันนี้ถูกต้องแล้วแหละนะฮะมันน่าจะอ่อนมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะโอเคนะครับอันนี้ที่ให้ดูนะฮะขายสิบสี่หุ้นนะครับสิบสี่หุ้น โอเค ต่อไป อันนี้อัตราแลกเปลี่ยนนะอันเดิม สามสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง เมื่อกี้จุดหกเจ็ดใช่ไหมถ้าจุดเจ็ดหนึ่งเนี่ยผมจะขาดทุนแค่ ศูนย์จุดสามสอง แต่ถ้าเป็น สามสิบสองจุดหกเจ็ด เนี่ย ศูนย์จุดสี่สี่ เลยเห็นมันต่างกันนิดเดียวแต่โอ้โหแบบ ขาดทุนแบบ ครึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าต่อไปเป็น dashboard ฮะ นี่ฮะ dashboard ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะ เงินในส่วนของสตรีมมิ่งจาก สามสองสาม เมื่อวานนะ สามแสนสองหมื่นสามพัน นะ เหลือ สามหนึ่งศูนย์ นะ หายไป หนึ่งหมื่ มื่นสามพัน นะ ไม่แปลกเพราะว่าเป็น unrealized ขาดทุนแบบ unrealized ของหุ้น สอง ตัวนะ เอส ซี บี กับ ที ที บี นะฮะ ไอ้นี่ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของดามนะฮะ ก็ สองหมื่นแปดพัน นะครับ จากเดิมมัน สองสี่ ใช่ไหม สองสาม หรือ สองสี่ เมื่อวานนี้นะฮะ คราวนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาเป็นดามกับ สตรีมมิ่งที่เป็นของหยวนต้านะ ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าหยวนต้าเมื่อกี้เนี้ยที่แสดงให้ดูเนี่ยนะครับ ต้นทุน หนึ่งแสน แล้วก็ตอนนี้มันได้กำไร สองเจ็ด แล้วนะฮะ ผมก็จะพยายามเล่นตรงนี้แล้ว ให้ช่องช่องหนึ่งสำหรับหยวนต้าเลยจากกองทุนมาเป็น ไอ ดี อาร์ ดีกว่านะฮะ มันก็ real time เลย หมายถึง session night ตอนกลางคืนก็เทรดตอนกลางคืนเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จีนบวกไอกองทุนที่เหลือนะ อันนี้ทองเดี๋ยวทองก็จะหมดไปแล้วนะฮะ ตามนี้นะครับ ราคาปิด เอส ซี บี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ โอเค อัตราแลกเปลี่ยนอันเดิมนะ สามสองเจ็ดหนึ่ง ผมไม่ได้อัปเดตนะ อันนี้ก็ หก หลักสุดท้าย หกห้าสอง นะ แปดสองสี่ อันก่อนมัน หกหก ใช่ไหม หกหกสอง นะ อ่า หายไปหมื่นหนึ่งนะ มีไอ้นี่มาช่วยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ยังไม่ได้หายจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็คืนมานะฮะ แล้วก็เป้าหมายระยะยาวลบ เก้าจุดแปดแปด ยังยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะครับ อ่า ต่อไปไปเร็วๆไปสุดท้ายที่กราฟการลงทุนฮะ กราฟการลงทุนก็อันนี้ฮะนะครับ ย่อมานิดหนึ่งนิดเดียวหมื่นนะ ยังไม่หลุดไอ้ที่เป็นหกแสนนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ด้านซ้ายเดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยนะ จะได้เห็นด้านซ้ายว่าตกมาจากผาผามันสูงชันยังไงนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะฮะ แล้วก็ตลาดอเมริกายังไงยังไงบวกแน่นอนนะฮะ แล้วก็ <laughs> รีบขายล็อกกำไรนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ โอเคครับ สั้นๆแค่นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ